สบายๆแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับปฏักเอกซินบีมาเลยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ยี่สิบกว่าวันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซินบีมาเลยครับ
อยู่ที่
ภูเก็ตครับ
อยู่ที่นู่นเลย มีใครเป็นคู่ป้าคู่ซ้อมมาครับอยู่เนี่ย
ก็หลายคนครับเทรนเนอร์แล้วก็ฝรั่ง
อืมก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่ห้า
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบสองครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเรื่องครับส่วนมากเก่าชอบเก่า
อืม แล้ววันนี้เรามาต่อยกับราชศักดิ์
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่
ครั้งแรกเลย แล้วเราได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามาปะ
ก็
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็เข่า
อืม
ด้วยครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราก่อนเนาะแล้วค่อยไปแก้ไขเอาบนเวที ล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่ใต้ครับต่อย
ที่ใต้
ที่สุราษฎร์ครับ
อ่าอันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ก็ปล่อยๆครับต่อย
ปล่อยต่อยแล้วผลเป็นไง
เสมอครับ
เสมอมา แล้ววันนี้มาช่างต่อยเนาะแล้ววันนี้ช่างต่อยที่เวทร้อยยี่สิบเก้าเมื่อกี้เข้าไปช่างแล้วเป็นไง
พอดีครับ
มาสบายๆเลยก็ขาดไปนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไร ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อ๋อเต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พอชัยนะกับค่ายเหมือนเดิม วันนี้เปิดหัวคู่แรกด้วยช่องสามไฟต์นี้เราคุมคุมมามากี่กิโลครับ
ประมาณสามกิโลกว่าๆสี่สี่กิโล
สามสาม สามสี่โลได้ เราต่อยมวยมารู้หมดตอนนี้เท่าไหร่ประมาณร้อยบวก หลักร้อยยัง
ไม่ถึง
ยังไม่ถึงหกเจ็ดสิบได้ อ่ะเราคนจังหวัด
ใช่ นครศรีธรรมราชอะ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวใต้แล้วก็ FC ทุกคนฝากเจ็ดดำเออเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ วันนี้คู่แรกช่องสามเลยนะเปิดหัวคู่แรกเลย โอเค วันนี้ขอให้น้องโชคดี ขอบคุณครับ
ราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าครับ
ราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าวันนี้ก็เจอกับปฏักเอกนะฮะ ไม่เคยชกมาก่อนมั้ง
ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเก้าครับ
เมื่อเช้าเรามาเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบแปดจุดห้า
ร้อยยี่แปดจุดห้านะ ซ้อมอยู่ที่เด็ดไหม
ครับ
กี่วันรอบนี้
เดือนกว่า
เดือนกว่านะ เราเป็นมวยสไตล์ยังไง
บู๊ครับ
บู๊คู่ต่อสู้อะ
บู๊เหมือนกันครับ
เราเห็นคลิปเขาแล้วใช่ไหมเราคิดว่าเราน่าจะลอยกว่าเขาไหมเราเขาลอยกว่า
เราสูงกว่าครับ
สูงกว่าเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
หกสิบเอ็ดหกสิบสองครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบห้า
ล่าสุดเราชกใครวะ
ชาตินันท์ครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเก้าครับ
ร้อยยี่สิบเก้าแพ้มากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
สองครับ
สองไฟต์อะนะ วันนี้คิดว่าน่าต้องเกิดเลยนะ
ครับ
นะ อยู่กับพี่ด้วงอะนะ
ครับ
ทีมงานนี่กำชับอย่างดีเลยวันนี้ เฮียตีน่าจะไม่มามั้งวันนี้ ไม่แน่มาไหมน่าจะมานะ
มาครับ
เอาลูกหลานจากจังหวัด
ลำปางครับ
ลำปางเอาฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ขอให้ชาวลำปางเชียร์ผมด้วยครับ ผมทำเต็มที่ครับ
โอเค ขอบคุณมากน้องชายครับผม สวัสดีครับ